ปฏิจจสมุปบาทแห่งอาหารสี่เพื่อภูตสัตว์และสัมภเวสีสัตว์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อาหารสี่อย่างเหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของภูตสัตว์ทั้งหลาย หรือว่าเพื่ออนุเคราะห์แก่สัมภเวสีสัตว์ทั้งหลาย อาหารสี่อย่างเป็นอย่างไรเล่า สี่อย่างคือ 1. กัปพลีการาหารที่หยาบบ้างละเอียดบ้าง 2. ผัสสะ 3. มโนสัญเจตนา 4. วิญญาณ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อาหารสี่อย่างเหล่านี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของภูตสัตว์ทั้งหลาย หรือว่าเพื่ออนุเคราะห์แก่สัมภเวสีสัตว์ทั้งหลาย ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็อาหารสี่อย่างเหล่านี้มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อาหารสี่อย่างเหล่านี้มีตัณหาเป็นเหตุให้เกิด มีตัณหาเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีตัณหาเป็นเครื่องกำเนิด มีตัณหาเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็ตัณหานี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ตัณหามีเวทนาเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็เวทนานี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เวทนามีผัสสะเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็ผัสสะนี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ผัสสะมีสลายตนะเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็สลายตนะนี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สลายตนะมีนามรูปเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็นามรูปนี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย นามรูปมีวิญญาณเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็วิญญาณนี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิดเป็นเครื่องก่อให้เกิดเป็นเครื่องกำเนิดเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายวิญญาณมีสังขารเป็นเหตุให้เกิดเป็นเครื่องก่อให้เกิดเป็นเครื่องกำเนิดเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็สังขารทั้งหลายเหล่านี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิดเป็นเครื่องก่อให้เกิดเป็นเครื่องกำเนิดเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเหตุให้เกิดเป็นเครื่องก่อให้เกิดเป็นเครื่องกำเนิดเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แล
เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้